สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ต่อวันจันทร์ที่หกกุมภาพันธ์คศสองพันยี่สิบสามนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับจัดโดยกลุ่มพลังใหม่นะครับนำโดยโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตานะครับใจถึงพึ่งได้นะครับจัดมวยดีราคาถูกไว้ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดสิบห้า น.เป็นต้นไปนะครับช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด ยิงสดถึงบ้านท่านในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับก็จะถ่ายทอดสดทางเพจครับ พลังใหม่นะครับกลุ่มพลังใหม่ในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยครับที่พักยกหนึ่งหกแปดนะครับพักยกระบบออโต้นะครับเปิดราคาเดียวกับสนามมวยเวทีมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกออกตัวได้ตลอดนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไว ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟการันตีนะครับ พิเศษสุดช่วงนี้นะครับสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีพร้อมรับเสื้อสุดเท่นะครับอย่างที่ผมใส่นะครับไปเลยฟรีๆหนึ่งตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับ หนึ่งหมื่น บาททุกสัปดาห์ครับกดสมัครทักถามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับลิงก์ด้านล่างและก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมวยพักยกระบบใหม่มั่นคงปลอดภัย ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับการันตีนะครับสมัครเลยนะครับที่ลิงก์ผมเองนะครับครับนี่ก็คือมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ ยาสีฟันสมุนไพรไทยไพนะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติเก้าชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างนะครับขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไพนะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจัดซื้อจัดหากันได้นะครับ ไม่เสียเวลาครับเราไปดูมวยคู่ที่หนึ่งในรายการกับศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าฉลามมนูนอินช่วยหรือบ้านแลมบ้าหรือฉลามดำพรชิมพีนะครับนักชกจากจังหวัดชลบุรีซ้อมที่ค่ายสอสมหมายวันนี้เจอกันทางด้านยอดขุนทัพพยัคฆ์เมืองลุงหรือดาวใต้ราวัยมวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับซ้อมที่ราวัยมวยไทยที่จังหวัดพังงานะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเจ้าฉลามมนูนอินช่วยนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ขาดไปหนึ่งปอนด์นะครับ ส่วนทางด้านยอดขุนทัพพยัคฆ์เมืองลุงนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหก ขาดไปจุดสี่ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านยอดขุนทัพพยัคฆ์เมืองลุงนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับนอกได้ในดีเข่าในเหนียวแน่นครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับเหลี่ยมตัวดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านยอดขุนทัพพยัคฆ์เมืองลุงนะครับ ส่วนทางด้าน ยอดสยามเจ้าสยามนะครับโทษทีเจ้าสยามมนูญอินช่วยนะครับก็สไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับครบเครื่องครับ แล้วก็นอกได้ในดีครับเหลี่ยมตัวดีเป็นมวยสไตล์คล้ายๆกันนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเจ้าฉลาม มนูนอินช่วยนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านเจ้าฉลามมนูนอินช่วยนะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านมนดำทอเมืองหลังสวนเมื่อ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ราชดำเนินแล้วก็แพ้น็อกทางด้านเพชรเอกใต้ เพชรบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดระนองในยกที่สองแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านยอดขุนทัพพยัคฆ์เมืองลุงเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ เวทีราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเจ้าฉลามมนูนอินช่วยนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านยอดขุนทัพพยัคฆ์เมืองลุงนะครับก็แพ้น็อกให้กับทางด้านสิงห์โดมทองเกียรติเพชรเดชะเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดพัทลุงแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านเจ้าซันวอเวียงสะเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านเจ้าฉลามมนูนอินช่วย ที่ราชดำเนินนะครับเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินวันนี้ครับเจอกันอีกครั้งนะครับ ครับจะล้างตาได้หรือจะโดนย้ำแค้นครับก็ต้องติดตามนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับวันนี้ครับผมชอบไปที่ทางด้านยอดขุนทัพพยัคฆ์เมืองลุงนะครับวันนี้เขาจะมาสางแค้นนะครับหลังจากคาใจนะครับแพ้มาเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินวันนี้ผมมองว่ายอดขุนทัพพยัคฆ์ เมืองลุงจะมาสางแค้นนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านยอดขุนทัพพยัคฆ์เมืองลุงนะครับจัดไปอย่าให้เสียครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรต่วนเป๋ชอห้าพยัคฆ์หรืออบตน้องยางทอยนะครับนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซ้อมที่ค่ายชอห้าพยัคฆ์อยู่ที่ลำลูกกาคลองแปดหลังวัดธัญผลนะครับอยู่กับเสียชายสุโขทัยหรือคุณพชนินมีจันทร์นะครับวันนี้เจอทางด้านเดชพานุสอพงษ์อมรหรือจ่ายุทธกองสืบนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายสอพงษ์อมรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสี่กับหนึ่งร้อยหกนะครับทางด้านเพชรตวนเป๋ชอห้าพยัคฆ์ต่อให้สองปอนด์นะครับตัวเล็กต่อให้ตัวใหญ่นะครับวันนี้เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรตวนเป๋ชอห้าพยัคฆ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าจุดหก ลดไป หนึ่งจุดหก นะครับส่วนทางด้านเดชพานุสอพงษ์อมรนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสอง นะครับลดไป หนึ่งจุดสอง ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเดชพานุสอพงษ์อมรนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าดันแทงดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเดชพานุสอพงษ์อมรนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านเพชรต่วนเป๋โชห้าพยัคฆ์นะครับเป็นมวยเตี้ยครับพันแก่งแข็งแกร่งแข็งแรงเตะขาเจาะยางล็อกเข่าในเหนียวแน่นมีเข่ายัดไส้แล้วก็ไปไปแก่งกว่าเหลี่ยมตัวดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรต่วนเป๋โชห้าพยัคฆ์นะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านเพชรต่วนเป๋โชห้าพยัคฆ์นะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านเก้าแต้มสิทธิ์เจ๊บุญธรรมเมื่อสิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีลุมพินีแล้วก็ไปชนะน็อกไผ่ทองสอสลินยาในยกที่หนึ่งเมื่อวันที่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ดอนเมืองแล้วก็มาชนะน็อกทางด้านเชิงชายศักดิ์ ชำนิเมื่อวันที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินในยกที่สามนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรต่วนเป๋ชอห้าพยัคฆ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเดชพานุสอพงษ์อมรกันบ้างนะครับไปชนะคะแนนทางด้านอเมซอนบอลมหาชัยเมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ชนะคะแนนทางด้านเชนจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านเพชรนายา นายาปาร์ควิวเมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรต่วนเป๋ชอห้าพยัคฆ์นะครับ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับต่อสองปอนด์แต่ถ้าว่าผมมองว่าความเป็นมวยดีกว่าฝีมือดีกว่าเก่าเก๋าเกมกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรต่วนเป๋ชอห้าพยัคฆ์นะครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับต้องบอกว่าใครนอกใครนะครับมวยคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านลมโชยสอเถรพัฒน์หรือซุปเปอร์เจ๋งอศักดิ์นรินทร์นะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับซ้อมที่ค่ายอศักดิ์นรินทร์วันนี้เจอด้านโลโบคอปและโกยิมหรือเพชรอำนาจสกุลวงศ์นะครับนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยกอกลมเกียวอยู่แถวปทุมธานีนี่เองนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านลมโชยสอเถรพัฒน์นะครับก็ชั่งได้เท่าพิกัดครับส่วนทางด้านโลโบคอปก็ชั่งได้เท่าพิกัดเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านโลโบคอปและโกยิมนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่น เหนียวแน่นหนึบก็ว่าได้นะครับแล้วก็เป็นมวยที่ขยันออกอาวุธบู๊ดุดันมีศอกอันตรายหมัดอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดนะครับวันนี้ได้ลอยกว่านิดหน่อยนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านลมโชยสอเถรพัฒน์นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธหนักอาวุธแรงหลากหลายเหลี่ยมเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านลมโชยสอเถรพัฒน์นะครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับ ครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านลมโชยสอเถรพัฒน์นะครับไปแพ้น็อกให้ทางด้านเพชรสยามจอพัชริยา เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ดอนเมืองนะครับในยกที่สี่แล้วก็แพ้คะแนนทางด้านเสือขาววินอุบลเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านช่วยชาติช้างนครศรีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านลมโชยสอเถรพัฒน์นะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านโรบอคอป และโกยิมนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านสมเด็จปิ่นสินชัยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ชนะคะแนนหนองคายตลาดคนเดินเพลินเมืองพลนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ราชดำเนินแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะน็อกเห่าดงเกียรติบ้านหลาเมื่อวันที่สิบเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับในยกที่สี่ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านโรบอคอปและโกยิมนะครับเหลือเวทีไปนานแต่ถ้าว่าการฟิตซ้อมดีร่างกายดีวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยครับนี่คือสไตล์การชกและฟอร์มหลังของด้านโรบอคอปและโกยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับวันนี้ผมก็ยังชอบไปที่ มวยตัวใหญ่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแม้ว่าจะเหลือเวทีไปนานแต่ถ้าว่า ทางด้านโรบอคอปและโกยิมนี่ก็เตรียมตัวมาดีนะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้าน โรบอคอปและโกยิมนะครับมวยเข่าในเหนียวแน่นหนึบนะครับแล้วก็เป็นมวยที่ขยันออกอาวุธเข้าตากรรมการแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงวันนี้น่าจะแจ้งเกิดครับทำชื่อเสียงกลับมาอีกนะครับคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านโรบอคอปและโกยิมนะครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกประจำรายการในวันนี้นะครับเป็นมวยมาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับเนื่องจากทางด้านกรุงไทยทีเด็ด เก้าสิบเก้า ป่วยกระทันหันนะครับทางโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่ก็เลยต้องถอนชกออกครับเพราะว่าเพื่อไม่เสียรายการก็เลยนำเอาทางด้านสุรชัยสอสมหมายหรือสุรชัยสอประสบโชคหรือสุรชัยนายกสัญญานะครับมาเจอกันกับทางด้านคอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมนะครับชกกันในพิกัดปล่อยๆนะครับเพราะว่าทั้งคู่นี้ก็เป็นเวทเดียวกันนะครับมวยเวทเดียวกันต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก นี่ได้สบายเลยนะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลาครับรับรองว่าได้เสียแน่นอนนะครับสำหรับทางด้านสุรชัยสอสมหมายนะครับเป็นนักชกจากเมืองโคราชนะครับแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่บุรีรัมย์อยู่ที่ค่ายมวยสอประสบโชคอยู่กับแสนเชิงเล็กสอประสบโชคนะครับต้นตำรับเข่ายัดไส้นะครับ วันนี้เจอกับทางด้านคอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมนะครับเป็นนักชกจากกระบี่นะครับซ้อมที่ค่ายมวย ที บี เอ็ม ยิมครับก็ถือว่าทำงานการฟิตซ้อมมาต่อเนื่องพร้อมที่จะขึ้นทำศึกได้ทุกเมื่อนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านสุรชัยสอสมหมายนะครับก็เป็นมวยเข่าในอาชีพครับล็อกตีเหนียวแน่นครับฝีมือครบเครื่องมีศอกมีหมัดครับเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์ของทางด้าน สุรชัยสอสมหมายนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านคอปเตอร์ ที บี เอ็ม นะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเข่าในเหนียวแน่นครับรูปร่างดีครับคู่ขี้สูสีปาดหัวตัวเท่ากันก็ว่าได้ครับมวยคู่นี้นะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านคอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมนะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านนพเดชชห้าพยัคฆ์เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแล้วก็ไปแพ้ ตีใหญ่รัตนพานุนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านพายพยัคฆ์สอสมหมายครับก็เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนี่คือสามฟอร์มหลังของทางด้านคอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านสุรชัยสอสมหมายนะครับก็ ถือว่าไม่ธรรมดาครับ <laughs> ก็มีแพ้แพ้ลูดเลยครับแพ้ยาวนะครับสามฟอร์มหลังนี่แพ้ฉลามขาว ที บี พี เค แสนชัยนะครับเมื่อที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อ้อมน้อยแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านวัชรพลสิงห์มาวินเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์เมื่อที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนัดสัญจรที่จังหวัดเชียงรายนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสุรชัยสอสมหมายนะครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับ ฟอร์มหลังก็แพ้ลูดแต่ถ้าว่าต่อยสนุกทุกไฟครับวันนี้เจอทางด้านคอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมนี่ผมมองว่าได้เสียถึงเงินแน่นอนนะครับแต่ถ้าว่ามวยคู่ที่สี่คู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านคอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องแข็งแกร่งแข็งแรงนอกได้ในมีครับก็ยังหนุ่มกว่านะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะเอาชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านคอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอท่านโชคดีมีชัย